นิว ว่าไง ผีอยู่ไสนั่นน่ะ เบิ่งเลย
นั่งรับหัวครับ
อยู่ไส ผีอยู่ไส โอ้ย เด็ก ป.1 ชวนครูมาดูว่าโรงเรียนมีผี ครูก็เลยตามมาเบิ่ง อยู่ไส
ข้างในนั้นเลยครับ
อยู่ไส
นี่ขา นี่ขาครับ
ไสขา โอ้ โอ้ นี่ขา ไส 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 โอ้ย อยู่ไส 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 อยู่ไส
เขาไปใต้ไหนครับ
ว้า ไส โอ้ อยู่ไส คือบ่เห็น
เอา ครูเข้าไปตรงนี้ครับ
อยู่ไสแล้วน่ะ
บ่มีหัว
โอ้ บ่มีหัว โอ้ มีแต่ขยะแล้วล่ะสู
ซ้าย ซ้าย
ซ้ายอยู่ไส อ๋อ อ๋อ สีทองเหรอ อ๋อ นั่นแหละ อ๋อ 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 เจอแล้ว โอ้ เจอแล้ว เด็ก ป.1 ชวนครูมาดูผีว่าซั่นแหละ โอ้ บอกมาเบิ่งผีว่าซั่นแหละ โอ้ แล้ว
อุ้ย ยังขยับอ่ะ
ไปยัง ไป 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 ไป